สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ฟาดกลับไม่ไว้หน้า ทนายเดชาฟาดกลับสสเต้มงคลกิตติ์หลังมาลงดาบผิดคนซะแล้ว จากกรณีทนายเดชาเดินทางเข้ายื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎรร้องให้สอบจริยธรรมร้ายแรงกับนายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์หลังมีพฤติกรรมข่มขู่ตนเองและเพื่อนทนายอาจเข้าข่ายผิดจริยธรรมร้ายแรง ต่อมานายมงคลกิตติ์หรือสสเต้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า กรณีนี้เป็นการกระทำความผิดดาบหนึ่ง แปด มิถุนายน หกห้า ผมจะไปแจ้งความที่สน.บางโพดำเนินคดีตามมาตรา สามสองแปด สามศูนย์เก้า สามเก้าสอง และมารยาททนายความ ร้อนถึงทนายเดชาแคปโพสต์ดังกล่าวก่อนโพสต์หน้าเพจระบุว่ารู้อยู่แก่ใจว่าเป็นการเปรียบเปรยไม่ได้ข่มขู่ รู้อยู่แก่ใจแจ้งความเมื่อไหร่ฟ้องกลับทันที พบกันที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกผมชอบคนกลางๆ ก่อนที่ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจะมีการนัดสื่อเข้ามาแถลงข่าว กรณีนายมงคลกิตติ์แจ้งความผมที่สน.บางโพข้อหาข่มขู่หมิ่นประมาทที่สำนักงานรามอินทราซอย ห้าสิบสองทับหนึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ